บรรยากาศยามเย็นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสวนข้างบ้านว่ามีอะไรบ้างไปไปดูกันเลย สิ่งแรกที่เราจะพามาดูก็คือ นี่เป็นลูกแล้วลูกฉิ่ง ข้างบนก็มี ปลูกได้ประมาณหกเดือน ได้กินลูกแล้วนะ ลูกเขาจะเป็นคล้ายๆกับลูกมะเดื่อ แต่ข้างในของเขาจะเป็นสีชมพู เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู นี่คือลูกของมะเดื่อฉิ่ง หรือลูกฉิ่งนั่นแหละ จะคล้ายๆกับมะเดื่อ ไหนมาดูข้างใน เขาบอกว่าถ้าเป็นลูกฉิ่งข้างในมันจะเป็นสีชมพู มาดูไปพร้อมกันเลย อืม อืม มะเดื่อฉิ่ง ลูกฉิ่งจริงๆ แกะมาแล้ว ลูกฉิ่ง เราจะชิมให้ดูรสชาติเขาจะเป็นยังไง จะออกมันๆ เหมือนมะเดื่อ แต่มันจะหอมๆ ความฝาดเล็กน้อย จะไม่ฝาดมาก เขาบอกว่ากินกับขนมจีน กินกับจิ้มกับน้ำพริกอร่อย กินสดๆแบบนี้ก็อร่อย เดี๋ยวถ้ามันเป็นเยอะๆ เดี๋ยวเราจะพามาเก็บ